ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับนพภาพฟาร์มอีกคลิปหนึ่งคลิปนี้เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ นี่คือกระชัง หอยเชอรี่ แต่เป็นหอยเชอรี่ ทั่วไปนะครับบ่เป็นหอยเชอรี่สีทอง นะครับ ตัวนี้เขาเลี้ยงแบบธรรมชาติครับ ก่อนนี้ผมก็เลี้ยงในกระชังที่เป็นกระชังไอ้ ผ้าด่างเขียวนี่ครับ แต่ตอนนี้ได้ได้ปล่อยออกจากผ้าด่างเขียวลง ลงธรรมชาติไปเลยครับ เพราะว่าหนองนี่มันสิบ่มี ต่อไปจากอื่นนะครับ เป็นหนองที่บ่มีห้วยมีคลองออกไปนะครับ มีแต่เพียงน้ำล้นออก น้ำไหลเข้าแล้วก็ล้นออก ผมเลยคิดว่าน่าสิเทลงไปเลยให้กิน ให้มันกินหญ้ากินหญ้ากินผักอยู่ธรรมชาติเราก็สิบ่ต้องไป ไปเลี้ยง บ่ต้องไปสิ้นเปลืองค่าอาหารเนาะครับเนาะ นี่นะครับ นี่คือตอนนี้เด็กหอยเด็กไข่ออกมา ลงน้ำนี่ เต็มไปหมดครับเนี่ย นี่ครับ นี่มีแต่ลูกหอยครับ เต็ม บริเวณแถวนี้มีแต่ลูกหอยตามฝั่ง นี่ครับ เดี๋ยวผมสิ ให้เบิ่งนี่ครับมีแต่มีแต่ลูกหอยครับ เต็มไปหมด ตามฝั่งน้ำตาม ใบไม้ใบหญ้าต่างๆ เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิลงไป เบิ่งในน้ำเบิ่งที่ ว่าเขาไข่มันไข่ส่ำใด นี่ครับนี่คือไข่ ไข่หอยครับไข่หอยเชอรี่ ไข่อยู่ตลอดแล้วก็โลนลงอยู่ตลอดอืมฟักลงมาตลอดนี่ครับ นี่น้ำใหม่นี่เต็มไปหมดครับเนี่ยเนี่ย นี่ครับ นะครับเนาะ นะครับเขาสิไข่ใส่ผ้าด่างนี่คือเป็นผ้าด่างเก่าที่เคยเลี้ยงแล้วผมเลยได้ปล่อยออกว่ามัน จังไดกะ คือสิบ่ไปใส่ก็เลยเอาเทลงเลย หญ้าหลายพืชผักน้ำหลาย ก็เลยบ่ต้องเลี้ยงบ่ต้องให้หยังเลยทั้งสิ้นครับคือเลี้ยงอยู่เดียวนี่คือเลี้ยงแบบบ่ต้องให้หยังเลยเลี้ยงแบบบ่ได้เลี้ยง บ่มีค่าใช้จ่ายอิหยังใดๆทั้งสิ้น เขาก็สิไข่แล้วก็สิฟักโต น้ำกงใหม่ก็ยังสิครับ นี่ครับ ผักตัวนี้ แดดนะครับตอนแดดตอนแรงกำลัง แบบแห้งเลย นะครับก็จะมีผักทั่วไปนี่หอยอ้วนครับได้สังเกตเบิ่งได้จับเบิ่งมาเบิ่งแล้วก็หอยตัวอ้วน เทลงนี่ก็หลายเป็นสอบครับ ก็สิไปน้ำไหลน้ำไหลแน่ อยู่กับส่วนหนึ่งอยู่ นะครับเนาะ ทดลองเลี้ยงแบบนี้เบิ่ง แบบธรรมชาติเราบ่ต้องลงทุนเราบ่ต้องไปยุ่งยากอิหยัง น้ำหยังก็บ่ต้องเปลี่ยนบ่ต้องถ่าย อาหารก็บ่ต้องให้ คือกินอยู่แบบธรรมชาติ ผมคิดว่าถึงเวลาเราสิจับไป กินหรือว่าไปขายนี่เราจั่งเอาไปขุนอีก จัก สิบมื้อหรือว่า ยี่สิบมื้อให้กินเต็มที่ให้อาหารเต็มที่ให้เขาอ้วนให้เขา เนื้อนุ่มเนื้อ เป็นตากินขึ้นกว่าธรรมชาติ น่าสิ ใครก็เขาจับออกไป กินหรือว่าไปขายเลยนี่นี่เป็นกระ ช่างที่ ผมได้ปล่อยออกไปเทออกไปแล้ว แต่บ่ทันได้รื้อออกนี่ครับ ลูกเขาก็ยังมีเต็มอยู่นี่ ผาตะข่ายนี่ น้ำก็เลิกประมาณ กลางๆประมาณแค่เอวครับเพียงเอว นี่นะครับ ผักต่างๆก็ พืชไม้ใบหญ้าน้ำก็เต็ม เลี้ยงแบบว่าต้องเลี้ยงสิได้ผลแนวใด เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องผู้คือเด็กเลี้ยงหอยผู้ใดมีหนองมี น้ำมีบวกมีหนองลักษณะนี้น้อยใหญ่ก็เลี้ยงไปตาม พื้นที่ของแต่ละคนพื้นหนองของแต่ละคน ได้ผลแบบใดถึงเวลาจับมันอายุประมาณส่ำใดจากตอนนี้คือเริ่มจากผลใหม่มาเลยครับ จากหอย พ่อแม่ล่ะก็สิไข่มาเป็นหอยหน่อยมันสิใช้เวลาจัก จักเดือน จนฝนหมดพุ่นละ หมดหน้าฝนละเฮาจังค่อยมาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงว่า ก่อนน้ำเพราะว่าน้ำตรงนี้ก็มีโอกาสที่แห้งได้ครับ ถึงนั้นว่าหอยสิโตใหญ่ขนาดใดสิมีส่ำใด สิมีหอยหลายปานใดแต่คือเห็นไข่ออกมานี่คือ หลายแห้งนะครับกับลูกหอยนี่ ว่าเป็นล้านๆพุ่นแหละบ่ต้องว่าเป็นแสนดอกครับ ลูกหอยนี่ แต่ว่าสิใหญ่ส่ำใดนั่นก็อีก หนึ่งอีกอีกแบบหนึ่งก็บ่ทันรู้ ถ้าได้ผลจั่งใดล่ะ ผมสิเป็น ผู้ทดลองให้เบิ่งก่อน หากได้ผลจั่งใดพ่อแม่พี่น้องจั่ง ผู้อยากเลี้ยงจั่ง กดติดตามไว้ถึงเวลานั้นเราก็สิมาเบิ่งนำกันว่ามันได้ผลบ่จั่งใดแนวใด ทางเราก็สิถ่ายทำให้เบิ่งอีกคลิปหนึ่ง หลังจากนี้ไป หลังจากเราเก็บเรา เราเก็บเราจับหอยแล้วเมื่อ ถึงเวลานั้นเวลาหมดหน้าฝนไปว่ามันสิมีมันสิได้บ่ อืมเฮ็ดแบบนี้มันได้ผลบ่ แล้วพี่น้องผู้อยากเลี้ยงก็จั่งเอาไปเฮ็ดใส่ไร่ใส่นาใส่หนองใส่บวกเจ้าของ มันหรือว่าเราสิบ่ ไว้ขายเราก็ไว้กินก็ได้ครับเพราะว่าหอยธรรมชาติมันบ่มีแล้ว แม่น้องก็สิได้รู้เรียนรู้ไปนำกัน กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ครับเพื่อสิได้เบิ่งคลิปต่อๆไปมีหลายๆคลิปอีกที่ถ้าทำให้พี่น้องเบิ่งเพื่อให้เป็นประโยชน์และการเรียนรู้ไปนำกัน แล้วก็พร้อมทั้งการเลี้ยงหอยแบบธรรมชาตินี่นำนะครับเนาะเลี้ยงแบบบ่ได้เลี้ยงนี่มันสิได้ผลบ่แนวใดก็ให้กด ติดตามไว้ ถึงยามนั้นเราจึงมาเบิ่งผลลัพธ์นำกันเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอ ยุติไว้เพียงส่ำนี้ก่อน สวัสดีครับ